วันนี้เมนูส้มตำนะคะ ส้มตำแซ่บๆกับไข่ต้ม มีมาม่าด้วย มีมาม่าแล้วก็กุ้ง แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆกับต้มปลา ส้มตำแซ่บๆมาเด้อพี่น้อง มากินส้มตำด้วยกันเด้อ ส้มตำโคราชนี่แท้ มากินส้มตำด้วยกันเด้อ อันนี้กุ้งนี่กุ้งนะคะว่าแล้วก็มาลงมือกันเลยนะคะ เมนูส้มตำจ้าว่าแล้วก็มาทานกันเลยนะคะตอนนี้ ส้มตำไข่ต้มกับมาม่า ทานกับพ่อบ้านค่ะวันนี้ มีกุ้งต้มด้วย มา ทานด้วยกันเด้อ พี่น้อง ก่อนจะมีเสียงเพลงปีใหม่ แซ่บแซ่บ ไม่เสียงเพลงก็เสียงหลานเนี่ย เมนูแซ่บแซ่บอีสานคนโคราชแต่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อ แต่ว่าไม่มีข้าวดอกเด้อตักมาเองเด้อจะกินส้มตำ กุ้ง แสงสว่างออกมาจากข้างนอก ลูกสาวนั่งกินอยู่โน่นจ้ะลูกสาว กินกับพ่อบ้านจ้า ชาติชายพาลุย ขับแต่รถหินโพด นักลุยไปถึงไหนลูก ไม่เป็นไร เมนูส้มตำโคราช
สวัสดีครับ กินส้มตำด้วยกันครับผมในบ้าน วันนี้จะปีใหม่ครับผมพอดีญาติพี่น้องมาแต่สมุทรสาครครับ ซื้อกุ้งมาฝากครับผม ญาติพี่น้องมาครับก็เลยพบปะสังสรรค์เนาะ พี่น้ำดั้มซิ่งก็ ทำกับข้าวให้ชายพาลุยกินครับผม
แซ่บๆจ้ะมาเด้อมาแล้วก็สโล
กินด้วยกันครับผม วันนี้ก็อยู่กับครอบครัวครับนะลูกสาวนั่งอยู่หนึ่งครับผม
ไม่ร้อนแล้วกินก่อนเลยเด้อ
วันนี้ขออยู่กับครอบครัวนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปีใหม่นะครับอวยพรนะครับผมจากชาติชายพาลุยนะครับผมกับครอบครัวของพี่น้ำ
นะว่าวินเนอร์วิ่งออกมา ตอนนี้ยังขาดอยู่คนหนึ่งคือวินเนอร์ <laughs> แล้ววินเนอร์วิ่งออกมา
ครอบครัวชาติชายพาลุยก็ ทำช่องสองคนนะครับพี่น้ำทำสิ่งกับช่องชาติชายพาลุยครับผมนะ ก็จับมือแรงใจไปด้วยกันครับผมถ้าผ่านก็โอเคดีใจด้วยทั้งคู่นะครับ
ไม่รู้ อันนี้ต้มปลาแซ่บๆ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
ต้มปลาแซ่บๆจ้ะ ต้มปลานิล ปลานิลมาจากมูลมาจากเขื่อนจากป่าธรรมชาติ ปลาธรรมชาติ
กุ้งตัวใหญ่อร่อยเนาะ
แล้วรู้สึกว่าเมื่อกี้กินหัวกุ้งแล้ว ผักหางกุ้งหายไปไหน
อืม มันอยู่
ส้มตำโคราช คู่กับผัดหมี่โคราชแต่นี่เอามาม่าแทนจ้ะ
กุ้ง กุ้งกลาง
กุ้งมาจากสมุทรสาครด้วยจ้า เดินทางมาไกลมากถึงโคราชเลยจ้ะ
ต้ม
ไข่กุ้ง
ไม่ไข่
อ๋อกุ้งตัวใหญ่เลย
พัสดุ
ไม่เอาตอนนี้
มีคนมา
ก็มาปิดแต่ มีพัสดุมาส่งค่ะ ได้ชาชายกินไข่ก่อนด้วยจ้ะอ่ะ อ่ะอ้าวใครอยากกิน
วันนี้อยู่กับครอบครัวมีความสุขครับ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
น้ำทำสิ่งก็เย็บมาจาก ก็มีความสุขกับ ครอบครัวนะครับผมวันนี้เนาะ ดีใจกับครอบครัวครับที่มีความสุขกันแบบนี้เนาะ
ส้มตำแซ่บ
ขออนุญาตอยู่กับครอบครัวนะครับ
มองคลิปก็ถึงอย่างเดียว
อะไร หนัก สิ่งที่พยาวันไปถ่ายรูป ชมกัน
กุ้งสดๆหวานเนื้อหวาน เนื้อหวานหวาน เริ่มจะเผ็ดแล้วจ้า เริ่มจะเผ็ดแล้วจ้า ต้องเหลือเยอะจ้ะ ต้องเหลือเยอะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ
นะ
ถูก กินต้มปลาเดี๋ยวจะเสียใจ เนื้อเยอะมาก